สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับครูแววนะคะค่ะคุณครูนะคะจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ หน่วยวงจรชีวิตสัตว์นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ มีเพลงหนอนผีเสื้อนะคะ และคุณครูนะคะจะพาเด็กทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ พร้อมประกอบเพลงและทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ เด็กๆคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
ไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย